ไม่ชอบเขา และจะเสือกเข้าไปดูทำไมล่ะคะ เขาก็พูดของเขาอยู่ดีๆ แต่มีติ่งกินหญ้า ของนักร้องหมอลำเช้า เข้าไปมิ้นด่า เขาก็ต้องออกมาตอบโต้นั่นแหละค่ะ ถ้าเธอไม่ชอบเขา ก็อย่าเสือกไปดูเขาตั้งแต่แรก ไลฟ์สดก็เดือด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขาเจอชาวเน็ตเข้ามาแซะ ชาวเน็ตคนนี้ก็เป็นติ่งของหมอลำเช้า เจอเขาสวนกลับ ไม่ชอบ มันก็เรื่องของเธอ ใครให้เธอเสือกเข้ามาดู ทำเอาวงการสั่นสะเทือนไปเลยค่ะ โซเชียลร้อนระอุอีกครั้ง เมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาโพสต์สด พูดคุยกับแฟนคลับตามปกติ แต่มันก็ยังมีคอมเมนต์สะดุดตา กลายเป็นประเด็นขึ้นมา อย่างคอมเมนต์ของติ่งอีเปี้ยว ที่เข้ามาเมนแซะผู้ใหญ่บ้าน มันบอกว่า ฉันไม่ชอบเธอ เธอชอบแซะ งานนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่รอช้า ออกมาฟาดกลับแบบดุเดือด ชนิดที่ว่า ชาวเน็ตคนดังกล่าว แทบแทรกแผ่นดินนี้ สะดุ้งโหยงไปเลยค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขาได้ตอบโต้แบบถ้อยคำสุภาพและเป็นผู้ดี เขาตอบโต้แบบเผ็ดร้อนว่า อันนี้มันก็เรื่องของเธอ เพราะเธอชอบใครหรือไม่ชอบใคร มันไม่มีผลกับชีวิตเธออยู่แล้ว นั่นคือละครที่เธอสร้างมา พร้อมยังเสริมด้วยถ้อยคำที่ชวนให้คิดว่า ถ้าดูแล้วมันความทุกข์จะดูไปทำไม เพราะใครจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขา ก็ให้เขาเป็นไปสิ ในเมื่อปิดจอโทรศัพท์ เธอก็ต้องไปตัดอ้อยเหมือนเดิม ไปแบกอ้อยแบกถ่านเหมือนเดิม เธอก็ต้องไปทำงานหาเงินกินข้าวเหมือนเดิม และยังปิดท้ายด้วยประโยคเด็ดที่แทงใจดำว่า ความชังนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชีวิตคุณเลย ชีวิตคุณคือเวลาไปทำมาหากิน ทำงานเก็บเงิน เจ็บป่วยจะได้มีเงินดูแลตัวเอง คนที่คุณชังเขา เขาไม่ได้มาจอดรถตันทางหน้าบ้านคุณนะคะ งานนี้เป็นไงล่ะ ตอบกลับครั้งนี้ของผู้ใหญ่บ้าน การตอบโต้ครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่ชัดเจน ในการรับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ และทำให้หลายคนเห็นอีกมุมมองหนึ่งของการใช้ชีวิตในยุคที่ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันผ่านหน้าจอโทรศัพท์ งานนี้คงต้องรอดูกันต่อไปว่า เรื่องนี้จะจบลงอย่างไร หรือมีใครออกมาเคลื่อนไหวอีกไหม ในเมื่อผู้ใหญ่บ้านก็ตอบกลับให้คิดแล้ว จะได้หายโง่กัน ในเมื่อเธอไม่ชอบเขา แล้วเธอเสือกเข้าไปดูเขาทำไม เขาจะไลฟ์สดเขาจะพูดกับใครมันก็เป็นเรื่องของเขา แต่พวกติ่งกินหญ้าพวกนี้ มันลุนหาที่ อีกอย่างเธอไม่ชอบเขา มันก็เป็นปัญหาของเธอ เธอไปเม้นว่าไม่ชอบเขา สุดท้าย เธอก็ต้องกลับไปตัดอ้อยกินหญ้า แบกฟืนเหมือนเดิม ชีวิตเธอไม่มีอะไรที่เทียบกับเขาได้เลย ที่เธอไปพูดให้เขาแบบนั้น มันก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่า ตัวเธอนั้นทำต้อยได้ค่ามาก แถมยังเป็นติ่งกินหญ้าของอีเบี้ยว วันๆก็ไปสาธุในกลุ่ม199ให้มันสิ เขาก็พูดถูกมากเลยนะ คนเราให้ดูแค่ความสามารถของเขา เขาอายุน้อยแต่เก่ง สุดท้ายเราก็ต้องทำมาหากิน ไม่ต้องไปว่าใครหรอก เอาตัวเธอเองให้มันรอดเถอะค่ะ เธอไปเสือกกับเขา ถามว่าชีวิตเธอดีขึ้นได้ยัง อีป้า บัดนี้ยังตัดอ้อย แบกฟืน ขนหญ้าให้วัวกินอยู่เลย ยังสารแหน่มาแซะเขา เขาตอบแบบนี้ก็ถือว่าสุภาพมากเลยนะ ปากบอกว่าไม่ชอบเขา แต่ยังเสือกไปดูไลฟ์สดของเขา แถมมีเวลาเม้นเขาอีก แบบนี้เขาเรียก FC ข้างไข่อะไรหรือเปล่า ทำตัวดีๆไม่มีใครว่า แต่สารแหน่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนี่สิ มันก็แบบนี้แหละ ต่างฝ่ายต่างแซะกัน แต่ถ้าเธอไปแซะในพื้นที่ของเขา เขาด่ากลับมา ก็ต้องรับให้ได้นะจ๊ะ ไม่มีใครที่เขาจะเป็นพระเอก ปล่อยให้เธอด่าฟรีๆหรอกค่ะ ถ้าจะวุ่นวาย มโน สร้างภาพให้แม่เบี้ยวเธอ เป็นคนดี คนดีที่ไหน มันผิดสิ่งข้อสามกันคะ ฉันถามหน่อย ทำครอบครัวพัง แต่โทษอดีต บอกว่าอดีตเป็นคนทำพัง เพราะอดีตเป็นเกย์ชอบเที่ยวบาร์โฮสถามหน่อยว่า ทุกวันนี้เนี่ย มึงไม่ได้เอาเกย์มาทำผัวเหรอคะ ก็ไม่ใช่เพราะไอ้ลิเก มันเข้ามาหลอกมาสูบ หลงมันหัวปากหัวปั๊มแต่ก่อนด่าอดีตผัวว่า ชอบไปบาร์โฮสเป็นเกย์บ้างแหละ นารถ20 ล้อบ้างแหละ แต่ละเรื่องที่อีเบี้ยวมันปั้นแต่งขึ้นมา มันมีเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงบ้าง อีพวกติ่งกินหญ้า ก็ยังไม่รู้ตัว ว่ามันแต่งเลือกหลอก บางวันมันก็จูบกัน แล้วบอกว่าให้อีติ่งพวกนี้รีบเข้ากลุ่ม อีติ่งก็เข้าไปสาธุ999 ให้มัน นี่เหรอคะ คนดี ที่ไม่แซะคนอื่น วันๆมันเอาแต่แซะอดีตผัว แต่อีพวกติ่งก็บอกว่าไม่ได้แซะ พออดีตผัวเขาทำอะไรนิดหน่อย ก็บอกว่าเขาแซะ งั้นมึงก็กลับไปดูแม่ของมือเถอะค่ะ อย่ามายุ่งวุ่นวายกับคนคนอื่น เขาก็อยู่ของเขาดีๆ เขาก็บอกแบบสุภาพแล้วนะคะว่า เธอไม่ชอบฉัน มันก็เป็นปัญหาของเธอ เพราะเธอเสือกเข้ามาดูเอง ถ้าไม่ชอบ ก็ออกไปค่ะ ไม่ต้องมาดู แค่นั้นก็จบ แต่ยังเลือกที่จะเข้ามาดู แล้วก็เข้ามาเม้น พอเขาด่ากลับ ก็ต้องรับให้ได้นะคะ บนโลกใบนี้ มันไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ แม่ของเธอ ถ้ามันดัง มันดังไปนานแล้ว ถ้ามันดัง บงของนาง มันก็มีงานไปนานแล้วค่ะ อย่ามาสารแหน ยุ่งวุ่นวายกับคนอื่น อดีตเขาก็ไม่เคยไป ยุยงส่งเสริมให้ใครเกลียดอีเบี้ยวนะคะ แต่เพราะตัวมันเองที่ทำให้ตัวมันตกต่ำและทำให้คนไม่ชอบ หลุดมาจากขุมไหน ก็กลับขุมไปนะแม่ยาย ที่นี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับมนุษย์ป้า ที่ไม่มีความคิด สภาพตัวเองยังทำงานแบกอ้อยตัดฟืนอยู่เลย ยังมีหน้า มาเม้น มาแซะคนอื่น เขาไม่ฟ้องก็บุญแล้วล่ะป้าเอ๋ย ถ้ารักแม่เบี้ยวมาก ก็เลี้ยวเข้ากลุ่มไป สาธุ999สิจ๊ะ จะรออะไร มาเสียเวลาแซะคนอื่นทำไมล่ะคะไร้สาระมากๆ